เงินไม่เคยทำร้ายความรักของใครเลยนะ แต่ความเงียบที่เราไม่กล้าพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อเงินต่างหากที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของหลายๆคนต้องพังทลายไป วันนี้ฉันอยากจะชวนทุกคนให้ลองมาสำรวจดูว่าแท้จริงแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเงินกันแน่ เงินไม่ใช่ธนบัตรหรือเลขในบัญชีนะคะ แต่เป็นกระจกที่สะท้อนความสัมพันธ์กับตัวเองค่ะ บางคนเห็นเงินแล้วรู้สึกมั่นคง อบอุ่นและปลอดภัย แต่บางคนกลับกังวลเหมือนเงินเป็นเจ้านายที่ต้องวิ่งตามค่ะ บางคนกลัวเงินจะจากไปเหมือนคนรัก และบางคนเลือกที่จะเงียบ ไม่พูดไม่คุยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่ความจริงมีอยู่ว่าเงินไม่เคยมีนิสัยอะไรเลย และมันก็ไม่เคยทำร้ายเราด้วย มันเพียงแค่สะท้อนความรู้สึกในใจของเราออกมา ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าเงินเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเรา วันนี้คุณปฏิบัติกับเขายังไง คุณเคยกอดเขาไว้อย่างหวงแหน หรือคุณโกรธที่เขามาน้อยเกินไป หรือคุณไม่กล้าสบตาเขาเลย ได้มาปุ๊บต้องรีบผลักเขาออกไป เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองต่อเงินได้นะคะ จากศัตรูเป็นเพื่อนแท้ จากความกลัวเป็นความไว้วางใจ พลังของเงินก็จะเปลี่ยนทันทีค่ะ เชื่อมี checklist ที่จะชวนให้ทุกคนกลับมาถามตัวเองสามข้อนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เวลาคุณได้จับเงิน คุณรู้สึกยังไงกับเขา อย่างที่สองนะ เวลาคุณใช้เงินนะคะ คุณเคยขอบคุณเขาบ้างไหม หรือนึกเสียดายที่เขาต้องออกไปและผลักไสเขาไปไกลๆ เพราะไม่อยากรับรู้ถึงการสูญเสียเขาไป อย่างที่สามค่ะ ถ้าเงินเป็นเพื่อนรัก ตอนนี้คุณดูแลเขาดีแค่ไหน คำตอบที่อยู่ในใจของคุณนะคะ มันจะบอกความจริงว่าคุณกำลังมีความสัมพันธ์แบบไหนกับเงินค่ะ จำไว้นะคะ เงินไม่ใช่เจ้านาย ไม่ใช่ศัตรูเราด้วย เงินคือพลังงานที่สะท้อนความซื่อตรงของเรากับหัวใจตัวเองค่ะ เมื่อคุณรักเคารพและจริงใจกับหัวใจตัวเอง เงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณอย่างอ่อนโยนเลยค่ะ